จาก New Normal เป็น Next Normal เราเอา database ต่างๆนะครับมาวิเคราะห์ลูกค้าพึงพอใจอาหารประเภทไหนบ้าง ตอนนี้เราก็ยังใช้คนออยู่มา สี่สิบกว่าปีแล้ว เพื่อที่จะให้รสชาติของมันยังคงที่เราทำจานต่อจาน ผมวีรพันธ์ทัพสุวรรณนะครับ เป็นเจ้าของร้านอาหาร Samsen Villa นะครับ จากปี สองห้าสองหนึ่ง ถึงปีนี้ก็เข้าปีที่ สี่สิบสาม แล้ว จุดเริ่มต้นจากความที่คุณพ่อคุณแม่ชอบทานอาหารไทยนะก็เลยอยากคงเอกลักษณ์ด้านอาหารไว้จนมาถึงทุกวันนี้ครับ ก็คือเกิดจากความชอบ ลูกค้าเข้ามาร้าน Samsen Villa ทุกครั้งนึกถึงเรื่องของบรรยากาศไทยๆ สไตล์ร้านเราจะเปิดเพลงสุนทราภรณ์ทำให้ลูกค้าคลายความเครียดได้ แล้วก็เรื่องของรสชาติอาหารที่เราใส่ใจในทุกขั้นตอนนะครับ อาหารทุกจานเราควบคุมมาตรฐานอย่างคงที่คือเราทำจานต่อจาน เมนูเด็ดๆ ตอนนี้เราก็จะมีป๊วยเล้งผัดกุ้งใหญ่ ผัดผักชีสหายปลาคังผัดชา แล้วก็ไก่ห่อใบเตยเราเน้นย้ำเรื่องของการคัดสรรคุณภาพวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงต่างๆ ที่จะมาทำให้รสชาติเรากลมกล่อมมากขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าร้านเราเราโขลกพริกแกงเอง รวมถึงเราใช้เครื่องปรุงที่มีคุณภาพเช่นคนอก็จะเอามาคลุกเคล้าผสมผสานกับตัวเครื่องเทศเราจะทำให้รสชาติกลมกล่อมนะครับแล้วหอมเครื่องเทศสั่งทานที่ร้านหรือจะเทคเอาเวย์กลับบ้านเป็นเดลิเวอรี่ต่างๆ ก็รสชาติยังเข้มข้นนะครับยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยน ตอนนี้เราก็ยังใช้คนออยู่มา สี่สิบกว่าปีแล้ว เพื่อที่จะให้รสชาติของมันยังคงที่ อีกอันนึงที่เกิดประโยชน์ก็คือเรื่องของการควบคุมต้นทุนวัตถุดิบแทนที่เราจะไปซื้อวัตถุดิบมา สามสี่ อย่าง เพื่อจะมาปรุงอาหารในจานนี้นะครับ เรามีตัววัตถุดิบตัวนี้สามารถที่จะเสิร์ฟลงไปในจานอย่างเดียว แล้วก็ทำให้รสชาติมันออกมาเหมือนกับที่เราต้องใช้วัตถุดิบหลาย ๆ ตัว ตอนนี้เราเปลี่ยนรูปแบบการขายจาก New Normal เป็น Next Normal คือเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาเยอะขึ้น ขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ เราเอา database ต่างๆนะครับมาวิเคราะห์ลูกค้าพึงพอใจอาหารประเภทไหนบ้าง เป็นเมนูไหนบ้างที่ขายได้ดี การรักษามาตรฐานคุณภาพเรื่องของรสชาติอาหาร การใส่ใจด้านการบริการในทุกขั้นตอน ก็อยากให้ลูกค้าได้เข้ามา เรามีความตั้งใจที่อยากบริการจุดนี้อยู่แล้วครับ